สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งเรานะลูกทำการเรียนนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าสัตว์รอบตัวเรา โดยการเรียนสำหรับน้องป.1 นะคะ สัตว์รอบตัวเรานะลูกจะเรียนในเรื่องของอวัยวะต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นอวัยวะของสัตว์ลูกเป็นอวัยวะภายนอกที่เราสังเกตได้ง่ายๆนะคะ นอกจากนักเรียนจะเรียนรู้ว่าอวัยวะต่างๆของสัตว์นั้นมีหน้าที่อะไร เรายังจะต้องเรียนรู้อีกด้วยลูกว่าการเคลื่อนที่ของสัตว์นะคะว่าสัตว์แต่ละชนิดนั้นใช้อวัยวะหลักใดในการเคลื่อนที่นะคะซึ่งหากถ้าเราย้อนกลับไปดูเนาะหรือกลับไปดูคลิปทบทวนเนี่ยจะเห็นว่ากิจกรรมในส่วนของอวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะของสัตว์เราทำแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทำสามารถย้อนได้นะลูกย้อนกลับไปทำได้โดยกิจกรรมเป็นการทำในเล่มแบบฝึกหัดนะคะหลังจากที่เราทำกิจกรรมแล้วเด็กๆสามารถตอบคำถามครูออยได้หรือไม่ลูกว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีอวัยวะภายนอกซึ่งมีชื่อเรียกที่เหมือนกันโดยอวัยวะแต่ละอย่างก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันใช่ไหมลูกยกตัวอย่างเช่นตา สัตว์ใช้ตาไว้ทำอะไรคะใช้ตาไว้ดู เราล่ะเราก็ใช้ตาไว้ดูเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นสัตว์เหมือนกันแต่เราเป็นสัตว์ประเสริฐก็คือเราเป็นมนุษย์หรือคนนะคะถัดมาหูใช้หูในการรับฟังเสียง จมูกใช้ในการดมกลิ่นแล้วก็หายใจ ปากใช้ในการพูดคุยใช่ไหมลูกหรือส่งเสียงเปล่งเสียงนะคะ ถ้าเป็นตัวเราใช้ในการพูดคุยสื่อสารเนาะแต่ถ้าเป็นสัตว์ใช้ในการเปล่งเสียงนะลูกแล้วก็ปากเนี่ยถ้าหมายถึงสิ่งที่อยู่ในปากจะเป็นลิ้นหรือว่าฟันเนี่ยจะเชื่อมโยงในเรื่องของการกินหรือรับประทานอาหารด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีผิวหนังเอาไว้ทำอะไรลูกเอาไว้ทำอะไรคะผิวหนังเอาไว้ปกคลุมร่างกายแล้วก็ขาและเท้าของสัตว์จะเอาไว้ในการยืนเดินแล้วก็รับน้ำหนักตัวและเราเหมือนกันลูกขาและเท้าก็เอาไว้ยืนไว้เดินไว้วิ่งแล้วก็รับน้ำหนักตัวของเรานะคะในส่วนนี้เราค่อนข้างที่จะได้ความรู้กันแล้วเพราะว่าสามารถเอาเปรียบเทียบกับตัวเราก็ได้นะลูกนะ ส่วนวันนี้นะคะกิจกรรมที่ครูออยจะให้นักเรียนได้ทำในเล่มแบบฝึกหัดนะลูก จะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนที่ของสัตว์ เราจะสังเกตว่าบนโลกของเรานะคะ มีสัตว์หลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานนะคะ ซึ่งสัตว์หลายประเภทต่างๆนี้นะลูกก็จะมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันนะคะ วันนี้ครูออยบอกกับนักเรียนก่อนเลยว่า งานของเราหรือแบบฝึกหัดของเรานะลูก จะอยู่ในหน้าที่ 70 กับ 71 นะคะ 70 กับ 71 เพราะฉะนั้นมี 2 หน้าในเล่มแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ ก่อนอื่นเลยสำหรับกิจกรรมการเคลื่อนที่ของสัตว์นะคะ จะมีจุดประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนนะลูกสามารถที่จะระบุหรือบอกอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ หรือลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์ได้ จากนั้นนะคะนักเรียนเนี่ยจะต้องสามารถแบ่งหรือจัดกลุ่มหรือจำแนกประเภทอวัยวะนะคะ ที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่ ซึ่งกิจกรรมให้นักเรียนทำอะไรฟังครูออยให้ดีนะลูก จะมีภาพลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์นะคะ มาทั้งหมด 6 รูปภาพ โดยให้นักเรียนนะลูกทำการนะคะ อ่านด้านบนก่อนแล้วนำมาเติมลงไปในส่วนของตารางที่เป็นช่องว่างนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหรือแบบเรียนของเราเนี่ยให้จัดคู่เป็นกลุ่ม แต่ว่าเรา work from home ใช่ไหมลูก นักเรียนก็อะไรนะ เรียนออนไลน์ที่บ้านใช่ไหมคะ เราก็ทำด้วยตัวของเราเองดีกว่านะลูกเนาะ เรามาเริ่มดูกิจกรรมกันเลยนะคะมาเลยลูก สำหรับหน้า 71 นะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรม จะมีคำถามก่อนทำกิจกรรมทุกครั้ง โดยให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง คำถามมีอยู่ว่า นักเรียนคิดว่าสัตว์แต่ละชนิด มีลักษณะการเคลื่อนที่เหมือนกันหรือไม่ เหมือนไหมลูก ใครคิดว่าเหมือนติ๊กถูกที่คำว่าเหมือนกัน ส่วนใครที่คิดว่าไม่เหมือนกันก็ติ๊กถูกที่คำว่าไม่เหมือนกันนะคะ จากนั้นเรามาดูการทำกิจกรรมของเรากันเลย รูปภาพของสัตว์หรือการเคลื่อนที่ของสัตว์นะลูก จะเริ่มที่หน้า 70 นะคะ 2 ข้อ แล้วก็ต่อที่หน้า 71 อีก 4 ข้อ รวมกันเป็น 6 ข้อนะคะ ตารางจะมีชนิดของสัตว์ มีอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่ แล้วก็มีลักษณะการเคลื่อนที่ โดยนักเรียนจะต้องเอาคำว่าปีก คำว่ากระโดด คำว่าขา คำว่าคลีบคำว่าคลานแล้วก็คำว่าเลื้อยนะคะที่เป็นสีสันต่างๆกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนเนี่ยเอามาเติมยกตัวอย่างเช่นข้อที่1รูปภาพคืออะไรลูกรูปภาพคือแมวนะคะในแบบฝึกหัดของนักเรียนสีสันสวยงามมากเลยนะลูกแต่ในสไลด์ในคลิปครูออยนะคะเป็นการสแกนสีขาวดำมาแต่ด้านล่างก็ได้เขียนให้แล้วว่าสัตว์แต่ละอย่างนั้นคืออะไร แมวนะคะโจทย์บอกเรามาว่าการเคลื่อนที่หรือลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยเดินหรือวิ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่าแมวใช้อวัยวะใดในการเดินหรือวิ่งลูกนักเรียนคิดว่าแมวใช้อะไรคะ ใช้อะไรลูก ใช้ขาในการเคลื่อนที่นะคะเพราะฉะนั้นช่องว่างตรงนี้เราก็จะเติมคำว่าอะไรลูกคำว่าอะไรคะคำว่าขาป.1 สะกดคำว่าขาให้ครูออยฟังสิลูกขออาอะไรลูกขออาอะไรคะขออาขาอ่ะเราก็จะเติมลงไปตรงนี้นะคะอ่ะครูออยเติมแล้วนะ ข้อที่1นะคะขออาขา จากนั้นข้อที่2รูปภาพตรงนี้คืองูนะลูกอวัยวะที่งูใช้ในการเคลื่อนที่คือกล้ามเนื้อ แล้วมีการเคลื่อนที่แบบใด เพราะฉะนั้นงูใช้กล้ามเนื้อในการอะไรลูกในการอะไรคะในการเลื้อยตรงนี้เราก็เติมคำว่าเลื้อยเด็กๆสะกดคำว่าเลื้อยลูกลอ เอือ ยอ เลื้อย ไม้โทอะไรคะไม้โทอะไรลูก ไม้โทอะไรเอ่ยไม้โทเลื้อยนะคะซึ่งการเติมคำตอบในตารางจะสลับกันไปนะลูกบางข้ออาจจะให้อวัยวะในการเคลื่อนที่มาบางข้ออาจจะให้ลักษณะการเคลื่อนที่มานะคะ ถัดมาเอาอีกหนึ่งตัวอย่างในหน้า 71 ปลา ลักษณะการเคลื่อนที่คือว่ายน้ำเพราะฉะนั้นอวัยวะที่ปลาใช้ในการว่ายน้ำคืออะไรลูกคือคลีบนะคะตรงนี้เราก็จะเติมคำว่าคลีบ คลีบคำนี้เป็นคำควบกล้ำคอควายกับรอเรือนะลูกคอรอแล้วก็ตามด้วยสระอีนะคะคอรออีบออะไรลูกคอรออีบอคลีบนะคะ วันนี้เดี๋ยวให้เด็กๆทำการเติมลงไปในตารางให้ครบนะลูกกิจกรรมการเคลื่อนที่ของสัตว์เรามีต่ออีกนะคะแต่วันนี้ครูออยให้นักเรียนทำกิจกรรมเพียงแค่2หน้าก็คือในส่วนของหน้า70นะลูกนะแล้วก็หน้า71นะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะลูกเราจะได้รู้ว่าอ๋อสัตว์แต่ละอย่างยกตัวอย่างมา6ชนิด6ประเภทเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันและการเคลื่อนที่ของสัตว์6ประเภทนี้เราจะได้รู้ด้วยว่าเขาใช้อวัยวะอะไรในการเคลื่อนที่นะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำแบบฝึกหัดในเรื่องนี้กันต่อนะคะยังไม่หมดนะลูกสำหรับวันนี้ครูออยฝากหน้า70 กับหน้า 71 ให้นักเรียนไปทำให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ